นี้มีประกาศของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการทั่วไป จำนวน สามสิบเจ็ด อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นการประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งที่หนึ่ง นักจิตวิทยา หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปริญญาตรีสาขาวิชาทางจิตวิทยา หรือจิตวิทยาคลินิก ตำแหน่งที่สองเป็นนักพัฒนาสังคมจำนวน สิบสาม อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง นี่รับปริญญาตรีทุกสาขานะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สามเป็นนักวิชาการพัสดุ หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ตำแหน่งที่สี่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หนึ่ง ได้รับปริญญาตรีสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ หรือ สอง ได้รับปริญญาตรีสาขาวิชาอื่นและได้รับวุฒิบัตร ผ่านการฝึกอบรมตามมาตรฐานที่สภาวิชาชีพสังคมสงเคราะห์กำหนด ก็คือมีประสบการณ์ สิบ ปีผ่านการอบรม สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าประสบการณ์ ห้าถึงสิบ ปี ผ่านการอบรม สองร้อย ชั่วโมง และประสบการณ์ สองถึงห้า ปีผ่านการอบรม สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือ ข้อสามคือมีใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพสังคมสงเคราะห์รับอนุญาต ตำแหน่งที่ห้าเป็นเจ้าพนักงานธุรการจำนวน สอง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสทุกสาขาวิชา แล้วก็ตำแหน่งที่หกเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี หนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สาขาการบัญชี บริหารธุรกิจ การเงินและการธนาคารหรือการตลาด ตำแหน่งที่เจ็ดเป็นเจ้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน เจ็ด อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช ทุกสาขาวิชา และตำแหน่งที่แปดพนักงานบริการจำนวน สิบ อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น หรือมัธยมศึกษาตอนปลาย ท่านใดที่ประสงค์จะสมัครสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ ดี เอส ดี ดับเบิลยู ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม หรือจะติดตามรายละเอียดที่ด้านล่างของคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ